อ่านย่องก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Free Skin Th นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาแจกสกินพี่ฮาร์ดนั่นเองหรือสกินพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ เป็นสกินในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ ก็หลายคนคงจะรอคอยสกินนี้กันอยู่นะครับสำหรับชาว Minecraft นั่นเองนะฮะ ก็อ่าใครจะเอาไปถ่ายคลิปหรือจะเอาไปอะไรเนี่ย ก็ขออนุญาตกันก่อนนะครับนะ ผมเองก็จะไปติดตามด้วยนั่นเองนะครับ ว่าผลงานออกมาดีหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนกันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และต่อไปก็จะเป็นการแจกสกินถือว่าค่อนข้างจะรัวนิดหนึ่งนะครับนะ ก็พยายามเท่าที่ไหวนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อ่าอ่าสวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับอ่าถึงยังไม่ถึงก็เหอะนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะล่วงหน้าเลยนะครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ จุ๊บๆ